สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆทุกคนนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมมุ่งมั่นตามความปรารถนานะครับ ขอให้ รวยๆเฮงๆทุกคนนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับมวยปล้ำนะครับมวยปล้ำหญิง ที่จะแนะนำต่อไปนี้ก็คือ เพกนะครับ
Look who's in her
เป็นคนงามของ
house.
มวยปล้ำเลยนะครับ ผิวขาวสวยนะครับนี่เป็นโมเดลการ์ตูนที่เขาสร้างขึ้นมาได้เหมือนจริงมาก ผมสลวยนะครับการเดินของเขานั้น ไม่ต้องพูดถึงนะครับ บั้นท้ายนั้นส่ายไปส่ายมาได้ feel จริงๆนะ ครับ
Paige has carved her own path, blazed her own trail, answered to nobody that she didn't want to.
ดูด้าน หลังนะครับ feel ไหมครับ กระโดดขึ้นเวทีนี่ก็คือ
Paige is truly a
เป็นการแนะนำตัวของเขานะครับ
W W E.
นี่ก็สร้างออกมานั้นได้ เหมือน
Remember on Raw a few years ago when
ของจริงเลยนะ ครับ
Paige made her W W E debut
ท่าทาง
and won the Women's Championship? A truly unforgettable night, not only for Paige, but the entire W W E Universe. Paige has revolutionized the game since that very night.
จากนั้นก็ ทักทาย แฟน คลับนะครับ
And it was that night where we began the transformation from the Divas Revolution to the Women's Evolution.
ที่เข้ามาชม นี่ก็เป็นการเปิดตัวของเพก ได้วอร์มไปแล้วนะครับ จากนั้นก็มาพบกับนิกกี้เบลล่านะครับดูการส่ายสะโพกส่ายเอของเขานะครับ นี่ก็เหมือนจริงมากนะครับต้อง ถอดเสื้อผ้าก่อนนะครับแหวกหน้าอกเอาให้ท่านเพื่อนๆผู้ชมได้เห็นก่อนนะครับการเดินนั้น ได้ feel เหลือเกิน
Go ahead, Byron. Tell us about how inspired you are.
หน้าตานี่ สวยเลยนะครับ
Not just me, Corey, but the entire W W E Universe.
หาก เพื่อนๆได้ชมของจริงแล้วนั้น จะรู้เลยว่าเขาทำได้เหมือนของจริงเลยการ์ตูนที่เขาสร้างขึ้นมา
She is fearless. Great role model as well.
ขอเปิดตัวของเบลล่าก่อนนะ ครับ
Strive to be more like Nikki Bella, because
ยกมือทักทาย
shows
แฟนคลับก่อนครับ เดินสายไปด้านรอบนะครับ
the world two of me. Oh, gosh, don't even let us think about it.
ผู้คน
Shut up, Byron.
คนร้องต้อนรับนะครับ ศึกชิงแชมป์นะครับ ของเบลล่ากับเพกนะครับ แชมเปี้ยนชิพนะครับ นี่คือกรรมการนะครับหัวเหม่งเลยทีเดียว ใส่เสื้อลายด้วย มาเลยนิกกี้ ว่าไงเพก
These competitors are squaring off, looking to
มาจัดไป
each other. It's gonna be a tall task for one of these two.
จัดไป โอ้
Aside from Saxton, she goes for the cover, and that was only a one.
สัก ทีสิ โดนไปในท่าเหวี่ยงกับหลังนะครับคล้ายๆท่า suplex เลยนะครับจับ
No one's backing down here.
หัวยกขึ้น มา
What an impact.
ตีเข่าเอาหัวโขก เอาหักแขน หักแขนเอาบิด
Ooh, what impact.
บิดเกลียวเอาดึงดึงกลับคืนนะครับตอนนี้ ดูที่ครับว่าใครจะเสียท่าใคร ทรงพลังนะครับทั้งคู่ครับ เออ อ่าแก้ทางได้นะครับจับมาหมุนหัวของ ตอนนี้ เบลล่ากำลังถูกจับหัวนะครับ ถูกจับแขน ลองพลังกันมาอีกที อ่าถูกดัดขาล้มไปนะครับเบลล่า เพกลุกขึ้นมาก่อนนะครับตามด้วยเบลล่า อืมเพกต่อยเข้าไปจับหัวได้อีกแล้วครับ นิกกี้พลิกทางได้นะครับตบไปนะครับ นี่ทุบไป
She's not looking good here, guys.
ที่หลัง ถีบไป ที่ท้องนะ
And she's got to get herself together here.
ครับ จับออกมากลางเวที เอาละครับนี่ไม่รู้เขาเรียกว่าท่าอะไรนะครับเวียงนะครับหน้าฟาดกับเชือกเข้าไปแล้วนะครับ
Harsh impact.
นะลุกขึ้นมาเพกเก่งเหลือเกินใช่เหรออ่านี่ถูกสวนด้วยเพกนะครับ
Nailed it. Looks like Paige is starting to slip a bit.
อ่าเพก ถูก เหวี่ยงลงไปอีกแล้วครับถูก
This one appears far from over, and she knows that.
นิกกี้เตะไป หนึ่งครั้งนะครับ
You know, she's the kind of competitor that actually likes getting hit.
เพก แก้ทางนะครับ จับ
It motivates her.
เบลล่าเหวี่ยงออกไปนะ ครับ
And this might just be what she needs to put her over the top, believe it or not.
มาลุกขึ้นมานิก กี้เก่ง จัง
This is where we might just see one of these women pull away from the other for good.
ถูก สับไปที่คอ ถูกแก้ทางนะครับโดยนิกกี้ มาตาคาบ้างนี่ ถูกจับเหวี่ยงขึ้นไปนะครับมาลุกขึ้นมาถูกถีบไปที่แขนนะครับถูกหักข้อมือนะครับตอนนี้ เท้านั้นถีบไปที่หน้าของเพกนะครับลุกขึ้นมา
She goes for the cover.
อ่า
And there's a kick out at one.
ถูกจับกดนะครับ
That's too early for that.
นับ หนึ่งได้แค่หนึ่งนะครับตอนนี้
Beautiful technique.
ถูกเตะไปที่หลังนะครับ
Oh, elbow to the face.
เป็น เจ้าจอมนักเตะคนหนึ่งเลยนะครับของเบลล่า ตอนนี้เพกปวดหัวแล้วถูกจับแขนอีกแล้ว ตามด้วยการถีบนะครับเบี่ยงใส่เชือกไปแล้วนะครับ
She got her with a reversal.
จับหัวนะถูกแก้ทางด้วยเพลงนะครับตรงนี้
Oh, a clothesline! Not done yet.
มาเอาคืนนะครับ clothesline จับหัว
Another
clothesline ซ้ำไปนะครับ clothesline ซ้ำเป็นครั้งที่สามนะครับตอนนี้ นิกกี้เริ่มเวียนหัวแล้วนะครับ ถูกโขกไปที่หัวครั้งที่สองครั้งที่สามนิกกี้มึนหัวนะครับหัวฟาดกับ เวที
Boom, what an elbow!
ลุกขึ้นมา นิกกี้ลุกขึ้นมา บางครั้งก็จะเรียกคำว่าเบล ล่าเหมือนกันนะ
Looks like Paige is starting to fade.
ครับ
Her opponent clearly has her number here.
นะ
I just can't pick a winner at this point, guys.
เพกถูก แก้ ทางเข้าไปนะครับถูก
Any one of these women can take this thing.
สับไปที่หน้าผากนะครับถูกเหวี่ยงลงไว้นะครับจับคอ
She is on fire. Oh, wow. When she gets in attack mode,
ถูกหักมือมา
look out.
ข้างหลังนะครับถูกไพ่มาทางด้านหลังนะครับ ดูซิว่าจะแก้ทางได้ไหมแก้ได้นะครับ
Oh, here it comes!
โดยใช้ศอกนะครับ
Paige with a page turner.
จากนั้น
Got all of that one, that's for sure.
จับ แบกครับนี่ฟาดลงไปแล้ว
What a sweeping blow.
ลุกขึ้นมานิกกี้ นิกกี้มึนหัวนะครับลุกไม่ไหวครับตอนนี้
What a stomp. Good grief.
กำลังทรงๆอยู่นะครับ ถูกเตะไปที่หลังนะครับ นิกกี้ลุกขึ้นมาแล้ว
Uh-oh. Rampage!
อ้าวถูกเพ ก
She has got to take advantage here.
จะจับทุ่ม อ้าวถูกปักหัวนะครับตรงนี้
Will she win it here?
นับไป
She's still in it. Got to put in a little more work than that.
หนึ่ง สอง โอ้ได้แค่สองนะครับตรงนี้ นี่ เพกมีการตบมือด้วยนะครับ ฉุนกรรมการด้วยครับ
Not so fast.
ทำไมนับช้าเหลือเกิน
Looking for the
อ่าถูกข่วนหน้านะครับเพกตอน นี้
Nice, shut it down.
อ้าว นิกกี้เอาคืนแล้วครับตอนนี้ นิกกี้ฉุน เก่งคนเดียวเหรอเพก มาแล้วครับตัวป่วนนะครับ แม็กกี้เจมส์นะครับที่เห็นอยู่ไกลๆนั้น
This might be it.
กำลังออกมาป่วนนะครับ เพื่อให้นิกกี้นั้น
And kicks out at two. She's still in this one.
ลืมเรื่องการปั้มมวยเลยนะครับก็ถูกเพกจับมากดนะครับ
German suplex.
ถูกทุบไปที่หลังนะครับนิกกี้ถูกทุบ ถูกจับทุ่มอีกแล้วครับ สุดชุดสีชมพูนั้นก็คือ
Perhaps thinking about what to do next here. Well, better not think too long, though.
คือใครครับเพื่อนๆเพื่อนๆที่ดูมวยปล้ำ มาแล้วคง
You gotta believe this one's over.
ทราบดีนะครับนั่น คือแม็กกี้เจมส์
A lot of damage taken on by Nikki Bella.
นะครับ
I'm not sure how this is gonna finish.
ถ้าแหกปากตะโกนนั้น สุดยอดเลยนะครับ
Paige has got the... Oh! Nikki is hurting now, guys.
แหกปากตะโกนนั้น ก็คือเพกจะชอบ
She's a lady that can crank it up at the drop of a hat.
นี่ ท่าโดดถีบ เข้าไปแล้ว
Paige Turner!
ลุกขึ้นมา
Nikki is hurting now, guys. That might just...
จับ ยกอ้าวฟาดไปที่ขานะครับ
This could be it. Cover. The resolve this woman is showing right now is absolutely unreal.
นับ
She's still in this one.
หนึ่ง โอ้อ้าวได้แค่ทูนะครับ
She's got her in her sights.
ตอนที่ภาคอยู่นี้ก็มียุงนะครับออกมาป่วนนะครับยุง
Uh-oh.
ยุงลายด้วยเพื่อนๆก็ระวังด้วยนะครับ
Rampage! That's how you put an exclamation point on the end of a match, guys.
เป็นไข้ เลือดออกได้ นะครับยุงลายต้องระวังนะครับตรงนี้
Jeez, and I don't like Nikki Bella's chances. Can she end it here?
มากลางเวทีเลย
Oh, that was a close call.
นิกกี้
She just will not go away.
อ้าวนึกว่าจะได้ถึงทีนะครับวันทูแต่ว่าได้แค่วันทูนะครับ
The Racketeer coming!
อ้าว
two point oh!
หนึ่ง
She can pick up the win here, guys.
สิบหนึ่งนะครับ
Paige is in trouble. We got a cover.
อ้าวถูกแก้ทาง
One,
อ้าวนิกกี้ว่าไงจับกดกรรมการเร็วรีบด่วน
two, oh, somehow. Very admirable performance here, but you have to wonder if she's risking permanent injury.
one two อ้าว แค่ two นะครับ ลุกไหวไหมเพก
Going for the big one, trying to turn the tables.
นี่ นิกกี้กำลัง โชว์ความแข็งแกร่งนะครับ
She's locked overhead smash.
วิดพื้นให้ดู เลย
And to think, you guys counted Nikki out just a few moments ago.
โชว์เพก นะครับ ถูกค้นลายไหมครับ
That is a beautiful
ถูกทีไปอีกแล้วนะครับ
forearm smash.
หงายท้องแล้วนะครับเพกจับลุกขึ้นมา
What a comeback.
โดยนิกกี้ตบเข้าไปนะครับ
Oh, look, Nikki Bella's in position.
สับไปที่คอ หงายท้องเลยครับ อ้าว หนึ่ง
Doesn't look like she's left the effort to tap here.
ถูกกระทืบ มาอีกแล้วนะครับที่ท้อง
She works her way out of that one. She's still got a bit of an uphill climb here, though.
เอาละ ครับถูก ดัดหลังด้วยกัน งัดคางขึ้นมานะครับ
Nikki Bella with a nice reversal.
ถูกเพกถีบไปที่ท้องแล้ว
Here it comes.
อ้าว
The rack attack.
เพกถูกถีบไปที่ขานะครับ
Nails it. That's how you put an exclamation point on a match.
อ้าวนิกกี้แบกไหวด้วยนะ ครับ
Moves like that will make you question why you stepped into the got the shoulders down.
ยังไง ครับ จับทุ่ม ไหมครับ ไม่ ครับกระแทกใส่ที่หลังเลยนะครับ ที่บ่าเลย
Two, three.
นี่เป็น ท่าของเขานะครับ
This singles match has come to an end.
เฉพาะบุคคลนะครับ
Wow.
ท่าไม้ตายแต่ละบุคคล อ้าว วัน ทูทีเลย
Now let's take a look back at these ladies in action.
นะครับตรง นี้ สุดยอดเลยนะครับ ผู้ชนะก็คือ
Man, oh man.
นิกกี้เบลล่านั่นเองนะครับ อันนี้คือเป็นภาพ replay นะครับ
That's a woman on a mission.
เอามาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ
Look at her go.
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานั้นได้ทำคลิปของเกมมวยปล้ำขึ้นมาพากย์เล่นๆมันๆไปนะครับ เพื่อความผ่อนคลายนะครับ อย่าไปจริงจังอะไรกันมากครับ
Finish this thing.
ดูเบื่อๆก็เข้ามาชมทางช่อง FTD followtime ทางช่องของเราได้เลยนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยคือฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราครับ
This one's over, folks.
จากกันไปด้วย
Nikki Bella getting it done.
ภาพของนิกกี้เป็น ผู้ชนะนะ
I don't care how many wins you have.
ครับตรงนี้
Whenever your hand is raised in victory, a certain level of excitement washes over you.
สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับ